สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์กันอีกครั้งครับในวันนี้นะครับจะขอนำเสนอคู่มวยไทยกฎกติกาแหวกแหกคอกนะนั่นก็คือมวยสองรุมหนึ่งนะโดยคนแรกของฝั่งสองคนเนี่ยจะออกมาชกก่อนในยกที่หนึ่งถึงยกที่สาม และคนที่สองจะชกในยกที่สี่ถึงห้านะครับซึ่งเราอาจจะเคยเห็นคลิปการชกแบบนี้ของแสนชัยมาแล้วนะครับในยุคปัจจุบันนะเพราะว่าแสนชัยเนี่ยเก่งจนหาคนมาชกได้ยากมากครับ แต่ทว่าในการชกแบบนี้ครั้งแรกนะครับต้องย้อนไปถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะ โดยจะเป็นการชกของจอมยุทธเพียวนะ สุดยอดมวยไทยอีกคนนึงฮะนำขบวนหนองกี่พาหุยุทธนะ เป็นจอมไถนาที่แท้ทรูครับคนนี้ โดยไฟท์สองรุมหนึ่งนี้นะครับชกที่บุรีรัมย์บ้านเกิดของนำขบวนนะครับต้องเจอกับสองนักชกผิวสีชาวฝรั่งเศส มานูเอนโตสกับเอ็ดดี้ซาบอนนะ เอาละครับไปดูบนเวทีครับ นี่คือนำขบวนหนองกี่พายุนะครับสถิติขึ้นมาครับชกชนะหนึ่งร้อยครั้งครับแหม เค โอ น้อยมาหน่อยครับชนะ เค โอ แค่สองครั้งนะ ก็คนแรกครับมานูเอนโตสครับจากฝรั่งเศสนะฮะขึ้นมาก่อนครับเหมายกหนึ่งถึงสามนะครับ แหมเท่าที่ดูนี่มานูเอนโตสนี่ เรียกได้ว่าลำบึกน่าจะ น่าจะน้ำหนักเยอะกว่านิดนึงนะ มาเอาแล้วครับนำขบวนกระโดดจามด้วยศอกไปที่หัวครับ ไม่ต้องจามแบบฮัดเชยนะครับจามด้วยศอกนี่ฟันเอาโดนจามเหมือนกันครับต่างคนต่างฮัดเชยกันด้วยศอก แหมผมจามคุณก็จามครับเอนโตสก็ไม่กลัวครับเดินถีบ เอาเอาระวังลื่นนะครับแหม แบบบรรยากาศคลาสสิกจริงๆครับมีแมลงอ๋อระวังตามน้ำครับ แหมนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์กราฟิกอะไรของการทำกล้องวิดีโอนะครับ นี่ครับมาแล้วหมัดแหมเอนโตสนี่ล่ำกว่าเยอะครับ โอ้โหดีครับ นำขบวนนี่ถือเป็นเบอร์อันดับหนึ่งของไทยเลยนะครับสมัยก่อนนี่เรียกได้ว่า หาคนปราบยากครับ อืมเตะจอจาง แหมเอนโตสเดินเข้ามาเคลียร์ล่างคืนเหมือนกันเอาแล้วครับแหมเอนโตสนี่ไม่กลัวเลยครับแหมหมัดนี่ดูน่าน่าจะหนักเหมือนกันนะเอนโตสนี่เอาแล้วครับใส่กันแล้วเอาเสียหลักล้มลงไป แหมบรรยากาศดีจริงๆครับมีแมลงด้วย คลาสสิกสุดๆเอาแหมเอนโตส เหยียบเยี่ยวแมงเม่าลืมมันหนาวเนี่ย <laughs> เอา ขอรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตอนนี้ เขา เอาเอาการจับแยกเลยครับทำอะไรกันไม่ได้ แหมเอนโตสเหมือนจะ ลื่นหรือเปล่าแหม นำขบวนเตะซ้ายล่างครับอ้าวโดนคืนนำขบวนนี่เป็นจอมไถนาที่แท้ทรูครับคนหนึ่งของไทยเลยนะ นั่นเลยครับเตะโอ้โหเอ็นโต๊ดนี่แบบมาถึงนิสัยไม่ยั้งเลยครับมีแค่สามยกแกใส่หมดเลยตั้งแต่ยกหนึ่ง ไม่ต้องดูเชิงครับ ดูการกาดมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นโต๊ดสถิติขึ้นมาตอนแรกนี่ชกประมาณยี่สิบกว่าไฟต์นะฮะ อุ้ยมาจ้วงขวาครับไม่ถึงนี่ครับนำขบวนดักคืน ฉายาจอมยุทธเพียวนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะแกฝีมือจริงๆครับสมัยก่อนนี่ ลูกหากินเลยนะก็คือลูกจับขาได้แล้ววิ่งไถนานะฮะ การชกกติกาครับนำขบวนก็ต้องถนอมแรงไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกคนนึงขึ้นมายกสี่ยกห้านี่มา เลยว่าแรงเต็มถังอยู่ต้องประหยัดแรงไว้หน่อยหมดยกที่หนึ่งไปครับ อ่าดีแล้วครับคนที่สองครับเอ็ดดี้ซาบอนครับขึ้นมาเชียร์เพื่อนครับ มึงอย่าพี่มึงอย่าเพิ่งรีบโดนน็อกนะเดี๋ยวกูเหนื่อยกูต้องขึ้นมาเหมาหมดเลย โอ้โหถ้าไปดูนี่เอ็ดดี้นี่ตัวใหญ่กว่า เอ็นโต๊ดอีกนะฮะ มายกที่สอง โอ้ยมาแล้วครับหมัด เข่านะบนเข่าไปแล้ว แหมเอ็นโต๊ดนี่ดูแล้ว แข็งแรงจริงครับเดินเข้าหาด้วยไม่กลัวเลยนะ เรียกว่า ตัวใหญ่กว่าก็เดินเข้าบี้เลย ดูว่านำขบวนจะรับมือยังไงครับแหมถ้าน็อกได้เร็วต้องรีบทำครับ วืบระวังหมัดครับโอ้ยอันตรายนำขบวน เตะเจาะยางทีนึงเอ้าโดนกวาดล้มไป เตะก้านคอเลยครับโอ้โหลูกนี้นำขบวน ว้า เกือบไปครับ เอ้ยเอ็นโต๊ะจะเตะไม่ถึง อุ้ยมาอะไรระวังครับหมัดซ้ายกระแทกไป นำขบวนต้องระวังดีครับหมัดแน่น่าจะหนักนี่ครับดักด้วยศอกไปทีนึงต้องใช้จังหวะฉาบฉวยครับ ต้องผ่อนแรงไว้ด้วยครับเดี๋ยวมีอีกคนนึงโอ้โห เตะเจาะยางนำขบวนครับแหมยกบังไว้ อุ้ยระวังหมัดอีกแล้ว แหมอันตรายจริงๆครับ ตัวนี้ล่ำมาเลยครับ นำขบวนเตะเข้าลำตัวเข้าไปทีนึง แหมโต๊ดนี่เกร็งหมัดมาเลยนะฮะหมัดขวานี่แบบ อึ๊บมายับซ้ายไม่ถึงขวาก็ไม่ถึงเอ้าอีกแล้วเหยียบเยี่ยวแมงเม่าอีกแล้วครับ <laughs> นี่นำขบวนดักด้วยศอก ล็อกคอไว้แล้วตอนนี้ ตีนะนี่ หักมาล้มไหมมาไม่ล้มครับพิงเชือกไปก่อน มาทำอะไรครับแหมเหมือนจะทำท่าศอกกลับ แหมหมดยกที่สองครับโอ้นี่ครับนำขบวนเขาเตะก้านคอไปครับเอ้ยเกือบเข้าครับ อ๋อครับยกที่สามครับเป็นยกสุดท้ายของทางมานูเอลเอนโตสฮะ อุ้ยครับหมัดต้องระวังครับนำขบวนประมาทไม่ได้นะ เตะเข้าลำตัวทีนึงโดนกวาดล้มลงไปครับโอ้ เดี๋ยววันนั้นชกฝรั่งเศสรายนี้นี่แข็งแรงจริงครับอุ้ยมาอีกแล้วครับจ้วงขวาไปนำขบวนเอาแล้วครับโมโหแล้วตอนนี้ เข่าตี ตี กรรมการต้องจับแยกออกมา ถีบเป็นโต๊ดไว้แหมไม่สะเทือนเลยครับถีบแกนี่แบบ ถีบยังยืนได้อยู่เลยฮะแหมไม่มีสะเทือน เตะเจาะยางไป แหมหมัดซ้ายนี่ จ้วงวืดวาดนะครับไม่ค่อยเข้านะ มาอีกแล้วครับหมัดขวาไม่โดนนี่นะครับเตะซ้ายนะผมคนดักไว้หมดเตะอีกทีนึงครับอืม เอ็นโต๊ดมีแต่หมัดครับตอนนี้แหมไม่ค่อยเข้า นำขบวนครับซ้ายลำตัวอีกแล้ว ตามด้วยศอกอีกแล้ว ตี เอ้ยแม่จะศอกหน่อยเสียจังหวะไป เอ็นโตเตะต่อยางนำขบวนไม่เป็นไร หมัดขวาแม่นี่ฮะหมัดซ้ายครับโทษทีฮะ ดูเหมือนหมัดหนักนะฮะแต่ต่อยไม่ค่อยโดนนะ นี่ครับโดนเหน็บตีอีกแล้วตีแลกตีกันแต่ของเราน่าจะตีได้หนักกว่านะ ตี ตีเอ็นโตเหมือนยกมาตีเบาๆฮะ อาจจะไม่ใช่ลูกถนัดของแกนะ ถีบยันไว้ครับยังเดินเข้ามาเรื่อยๆครับเนี่ยยกหนึ่งยกสามนี่เดินเข้าหาอย่างเดียวครับแต่หมัดนี่ฮะ ดูแล้วหมัดหนักจริงแต่ยังต่อยไม่โดนเลยเนี่ยฮะ เตะเจาะยางทีนึงนำขบวน อู้นี่ครับมีศอกกลับมาต้องระวัง แหมเล่นท่ายากเลยครับแหมใกล้จะหมดยกส่งตัวเองแล้ว แกกระโดดปักศอกเลยครับแต่จะฤาษีบทยานำขบวนแน่ๆจะทำมั่งแหมไม่ได้จังหวะ หมดยกที่สามครับ ก็ นี่ครับข้าจะกระโดดฤาษีบทยานะครับแหมจังหวะมันไม่ได้ครับ ก็เอ็นโตสก็หมดสามยกของแกไปแล้วนะครับ ก็คิวต่อไปครับหมาแล้วฮะ เอ็ดดี้ซาบอนนะ โอ้โหตัวใหญ่กว่าคนแรกอีกครับ โอ้โหนี่มันนี่มันน้ำหนักพิกัดเดียวกันจริงเปล่าเนี่ย นี่สองรุมหนึ่งยังไม่พอนะครับน้ำหนักนี่บึ้มกว่าของเราอีกอะหมามาดูเอ็ดดี้ครับโหโคตรใหญ่เลยครับ แต่ต้องดูความเป็นมวยครับ อืมมาถึงก็โอ้โห นี่แขนยาวไหวตัวแรกครับหมาจำได้ศอกด้วยเอาแล้วครับนำขบวนเหน็บตี ตี ตี ต้องใช้วิธีนี้ครับมันใหญ่จริงๆครับโอ้โห กรรมการต้องเบรกไว้ครับแยกออกมาเฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวได้ต่อยกันแน่โหใหญ่จริงๆฮะ นี่ครับการดมวยได้เป็นนะ โอ้โหแล้วแขนยาวกว่าตัวแรกครับต้องระวังครับนำขบวน นี่ครับโอ้โหจิ้มซ้ายลำตัวครับอืมมาอีกแล้วครับเอาแล้วแลกศอกแล้ว ศอกเจอศอกครับเอามา มาโอ้โหแม่ ดูน่าจะมันกว่าตัวแรกครับวันนี้ครับเจาะยางนำขบวน ทุบด้วยหมัด นำขบวนทำไงดีครับ โอ้โหเหวี่ยงยังยากเลยครับเนี่ยตีอย่างนี้ฮะตีตี ตีศอกแหลมเปียบเลยฮะ กรรมการบอกแยกก่อนนำขบวนมีอะไรครับ น่าจะมีแผลแตกที่คิ้วหรือเปล่าครับ น่าจะมีเลือดไหลมาครับนำขบวน เตะกำตัวครับโอ้โห อืมหมัดเอาแล้วเริ่มเริ่ม slow แล้วครับ เริ่ม slow life แล้วครับเอ็ดดี้ แหมโดนเหน็บตีไปหมดแรงเลยเหรอเตะคำตัวอีกทีนึงเตะอีกทีนึงเอาแล้วเอ็ดดี้เอาหมดแรงแล้ว เอาแล้วครับเอ็ดดี้เอาเอาไหวไหม กรรมการเรียกเข้ามุมก่อนเดี๋ยวต้องดูแผลแตกของนำขบวนนะ โอ้โหแตกเยอะด้วย หมออยู่ไหนเอานี่มันฝั่งของทางเอ็ดดี้เขาครับ แหมต้องดูแผลครับ กลับมาสบายมากต่อยไปเลยเลยครับ ไม่แน่ใจว่าโดนศอกหรือเปล่านะฮะ มาอีกแล้วครับเอ็ดดี้มาเห็นเลือดแล้วมีแรงแล้วตอนนี้เจาะยางนำขบวน นำขบวนกระโดดเตะเลยมันใหญ่จริงๆต้องกระโดด หมาหมัดอันตรายครับเตะตีไปก่อนตี เอ็ดดี้จะแก้ยังไงแม่จะเหวี่ยงทุ่ม โอ้โหจับไถหน้ายังลำบากครับใหญ่อย่างนี้ เตะวืดเตะฟรีไป กระโดดเตะอีกทีนึงหลุดเลยเอ้าตกไหมไม่ตก อุ้ยหมัดแม่ต้องระวังครับยาวจริงๆ ขาก็ยาวแขนก็ยาวฮะ โอ้โหยิงมาตัวแรกอีกครับ เอาออกไปทำไมเข้ามาเข้ามา โดดเตะเลยโอ้เสียหลักลงไปทั้งคู่ครับ ไหวไหมเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ อืมนี่เขาศอกแกครับผมน่ากลัวจริงๆฮะ เอาเป็นนำมูลไม่สนครับเหน็บตีไปเรื่อยครับตี เอาเอาหลงเหลี่ยมแล้วทับไปเลยเออ โอ้ลูกช้าแล้วเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ศอกไม่ถึงแล้ววันนี้หมดยกที่สี่ครับโอ้โห มายกสุดท้ายครับ มาอีกแล้วหมัดมาง้างง้างมาแต่ฝรั่งเศสเลยโดนเตะลงลงไป นำขบวนครับเดินเตะแล้วตอนนี้ แหมมันยาวจริงๆครับ เข่า โอ้เอ็ดดี้เป่าปาก ไม่ฟิตเหรอโดนเตะลำตัวอีกแล้วหมัดฉวัดเฉวียนไม่โดนครับ นี่ครับปั้มกันแหมปั้มกันนี่ยังสู้นำขบวนไม่ได้เลยนะ ขวาไปยาวๆปึ๊บทำอะไรจะหมัด เตะเตะไปแล้วลำตัวแม่เงื้อหน้าราคาแพงไม่ต่อยสักทีครับเออ เอาอีกคนข้างนอกก็สั่งแล้วครับสอนมวยครับแหมที่ตัวเองต่อยไม่ต่อยบ้างเล่าโดนอีกแล้วแข้งขวาอุ้ยหมัดแหมเหวี่ยงทีนี่ ตีอีกแล้วนำขบวนหักล้มไม่ล้มตีตีแหมติดเชือกแล้วก่อนนะ เตะอีกแล้วครับ เตะลำตัว เตะให้หมดแรง ดันเข้าไป โดดเตะเอ้ยแม่ก้มหลบทันเนอะ เตะลำตัวโอ้โหโดนไปหลายดอกครับเติมตัวอย่างเดียวครับ ลำตัวเออ หมดแรงครับเอ็ดดี้ โดนเหน็บ ตีเอ้ยศอกอีกทีนึงนี่ไง แตกไหม เอามองพี่เลี้ยงแล้วเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ไหวไหมเลี้ยวแรงโดนศอกอีกแล้ว ตอนนี้เอ็ดดี้นี่เข้ามวยหลวมเลยฮะตอนนี้ หักมามาจะตามน้ำกรรมการบอกอย่าอย่า เอ็ดดี้นี่เป่าปากแล้วตอนนี้หมัดอื ทำอะไรก็ช้าไปหมดแล้วตอนนี้ เอ็ดดี้นี่ตอนนี้ slow life ไปหมดแล้วครับนำขบวนนี่อ่านออกหมดแล้ว โอ้ยต้องระวังศอก ก็ท้ายยกครับนำขบวนผ่อนแล้ว ได้ไปเยอะแล้วได้มาจากไอ้ตัวนี้เลยเลย แหม คนแรกนี่ไม่เท่าไหร่ครับได้คนนี้เลยครับยกสี่ยกห้าเนี่ย ก็ประคองตัวไว้ครับนำขบวน ตัวเองก็มีแผลแตกด้วยระวังครับ นี่ก็ยังทุบยังศอกอยู่ ผ่อนแล้วครับโดดฟันศอกอีกทีนึงนำขบวนแหมโชว์สักหน่อย มันใหญ่จริงๆศอกอีกทีนึงแหมนำขบวนก็มีเลือดออกมาอีกแล้วนะ ก็หมดยกพอดีครับหมดยกสุดท้ายไปครับโอ้โหมันจริงๆฮะ นี่ครับดูยืนเทียบกันครับใหญ่กว่าเยอะเลยฮะโอ้โห ก็กรรมการก็รวบรวมคะแนนนะ แล้วก็ชูมือให้กับนำขบวนหนองกี่พายุชนะคะแนนสองรุมหนึ่งไปครับโอ้โหก็ได้ก็ได้กันคนสุดท้ายนี่เลยครับยกสี่ยกห้าครับ โอ้เรียกว่า เป็นไฟท์ที่เหนื่อยเลยนะฮะ มาเจอแบบนี้นี่ใหญ่ทั้งคู่เลยนะฮะ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะติดตามช่องอย่าลืมย้อนไปดู episode หลังๆด้วยนะครับมีตอนสนุกๆอีกเยอะเลย หากมีคำถามใดๆสามารถสอบถามติชมคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับแต่ขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพด้วยและพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ